ならできるよね。領域展開。地平円丼か。
ดีฮะ คลิปนี้ผมจะมารีวิวมาฮิโตะนะครับผม ตัวละครคำสาปแลกเหรียญ medal นิยามสั้นๆเลยคือ God of Fool ตัวแบกหอคอยเพราะได้ใช้บ่อยมากนะครับสำหรับคนที่ไม่มีโกโจเขียว หรือว่าไม่มีตัว damage สีเขียว อันนี้คือ ไอ ดี ที่จบหอคอย หกสิบ ชั้นนะครับสุคุนะเนี่ยเพิ่งปั้นขึ้นมาได้ใช้แค่ชั้น ห้าสิบสี่ ซึ่งในชั้น ห้าสิบสี่ เราสามารถใช้ยูจิแทนได้นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวตัวละครใน ไอ ดี เนี่ยมันไม่มีโกโจเขียว แต่สามารถจบหอคอยชั้นที่ หกสิบ ได้ ไอ ดี นี้สามารถจบหอคอยชั้นที่ หกสิบ ได้โดยไม่มีโกโจเขียวแล้วก็
よく考えて。
ตัวเมงุมิเนี่ยเพิ่งเปิดได้ตอนช่วงชั้น สี่สิบห้า นะครับเพิ่งได้ใช้ช่วงหลังชั้น สี่สิบห้า ขึ้นไป ตัวมาฮิโตะเนี่ย stat เริ่มต้นอันนี้มันเป็นขัดหนึ่งเพราะฉะนั้น stat เริ่มต้นมันจะสูงนิดนึงนะครับเริ่มต้นจริงๆมันน่าจะอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะพวกไสยเวทกายภาพแล้วก็ เอช พี เอช พี จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแต่อันนี้เป็นขัดหนึ่งแล้วก็เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ด้วยเกรดสิบสาม ตัวนี้คำสาปเริ่มต้น สามสิบ max คำสาปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เกรดไม้ตายเติมที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับตัวนี้ถ้าขัดสองจะบวกค่าคำสาปสิบนะเหมือนปกติ โอเค เรามาดูกันที่ skill นะครับ skill ของมาฮิโตะ skill หนึ่งเนี่ยเป็นโจมตีระยะไกลแบบกายภาพนะครับผม damage เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับเลเวล skill ที่อัพเลย แล้วก็ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่จะเปลี่ยนการโจมตี skill หนึ่งชนะท่าศัตรูทันทีนะครับและเมื่ออาณาเขตกลางอยู่ถ้า เอช พี เหลือต่ำกว่าค่าไสยเวทจะทำการกำจัดศัตรูทิ้งเลยนะครับ skill สองใช้ ยี่สิบคำสาปนะครับจะให้สถานะย่อส่วนกับตัวเอง ก็คือสถานะหลบหลีกหนึ่ง turn แล้วก็เติมเกจไม้ตาย สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเราอัพ skill เนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage โจมตี ซึ่ง skill เนี่ยตอนที่เราใช้ปกติอ่ะมันจะเป็น skill หลบหลีก แต่ถ้าเกิดกางอาณาเขตอยู่ skill นี้จะเปลี่ยนเป็น skill โจมตี เป็นโจมตีกายภาพนะครับ skill นี้สร้างความเสียหายตามเลเวลที่เราอัพ แล้วก็ skill เนี่ยมันมีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูทันที ถ้า เอช พี ศัตรูต่ำกว่าค่าไสยเวทของเรา แล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพที่ศัตรูได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn ด้วย มี debuff ด้วยเมื่อเรากางอาณาเขตนะครับ skill สองส่วน skill สามเนี่ยถ้าเราใช้ตอนที่ยังไม่ได้กางอาณาเขตจะใช้ สี่สิบห้าคำสาปแต่เมื่อกางอาณาเขตจะใช้แค่ ยี่สิบคำสาปนะครับความแรงจะขึ้นอยู่กับเลเวล skill ที่เราอัพเหมือนกัน skill เนี่ยสร้างความเสียหายประชิด skill เนี่ยสร้างความเสียหายระยะประชิด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage ไสยเวทของเรา แล้วถ้า เอช พี ศัตรูต่ำกว่าค่าไสยเวทจะทำการกำจัดศัตรูทิ้งเลย แล้วเมื่อกางอาณาเขตอยู่ skill สามเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายไสยเวทอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ศัตรูเป็นเวลาหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีกนิดนึง ใช้คำสาปน้อยลงด้วย ไม้ตายของตัวนี้เป็น damage ไสยเวทระยะไกลคือกางอาณาเขตสี่ turn นะครับสร้าง damage ไสยเวทระยะไกลเปอร์เซ็นต์ตามที่เราอัพเลเวลแล้วก็ที่สำคัญของท่าไม้ตายตัวเนี้ยที่ทำให้ตัวนี้มันเก่งก็คือมันมีตัดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทำ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ศัตรูซึ่งท่าไม้ตายเป็น skill หมู่ด้วยนะครับคือตัดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ monster ที่โดนท่าไม้ตายทั้งหมด ถ้ากางอาณาเขตอยู่การันตีการโจมตีโดนแน่ๆ แล้วก็ลดความเสียหายให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์และให้ skill ให้ skill หนึ่งถึงสามอ่ะสามารถจะกำจัดศัตรูทิ้งได้เมื่อ เอช พี ศัตรูต่ำกว่าค่าไสยเวทของตัวเองด้วยหลังใช้ท่าไม้ตายแล้วจะเก็บเกจไม่ได้สอง turn เป็นเวลาสอง turn ส่วน passive skill ของตัวเนี้ยเมื่อเริ่ม turn ห้า เอช พี เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่า และมีค่าคำสาปสี่สิบ หรือมากกว่าจะ heal เลือด แปดเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่ง เอช พี ตัวเองต่ำก็จะเพิ่มเลือดได้สูงสุดที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วตัวเนี้ยยิ่งมีพลังงานคำสาปเยอะจะยิ่งลดความเสียหายให้ตัวเองได้สูงสุด ยี่สิบเปอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยคือตัวเนี้ยมันทำได้เกือบทุกอย่างเลยจะเอามาทั้งทำ damage ก็ได้หรือจะแทงให้ทีมก็ได้คือตัวมันค่อนข้างออเรามากๆนะครับส่วนการ์ดที่ผมแนะนำ ผมจะแนะนำใบแรกผมจะแนะนำเป็นการ์ดฟิตปังนะครับใบนี้จะช่วยเพิ่มเกรดไม้ตายสองเอ้สามร้อยหกสิบ ตัวนี้อันนี้เราได้ในขาดสามกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการ์ดแจกนะครับ passive ใบนี้เมื่อเริ่ม wave ลด damage กายภาพลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตาม turn นะครับถ้าเกิดเราใช้ในหอคอยจะต้องเล่นกลางอาณาเขตกลางอาณาเขตไปเรื่อยๆเพราะเลือดบอสในหอคอยค่อนข้างเยอะถ้าเราไม่มีตัวแบก damage นะครับเลยจะแนะนำใบนี้คือตัดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆจนชนะบอสได้นะครับอีกใบหนึ่งก็คือถ้าเกิดในช่วงดันชั้นหลังๆอ่ะเมื่อเราขึ้นหอคอยชั้นห้าสิบไปแล้วอ่ะมาฮิโตะหลักๆเราจะเอามาใช้ skill สองเพื่อทำการแทงให้ทีมผมจะแนะนำเป็นการ์ดใบนี้กดแล้วจะทำให้ศัตรู target เป้าที่ ตัวละครที่ใส่การ์ดเป็นเวลาสอง turn อันนี้เป็นสอง turn ใบนี้จะเป็นสองครั้งนะครับใบนี้เป็นใบแจกซึ่งหลักๆใบนี้กับใบนี้เราจะใช้แค่ skill ล่อเป้าเป็นหลักจะได้ใช้ในหอคอยนะครับหรือถ้าเราอยากไปทาง damage เลยสามารถใส่มุราสกิให้มาฮิโตะก็ได้เหมือนกันการ์ดมุราสกิบวกไสยเวทจะทำให้ทำ damage ถ้าไม่ตายได้แรงขึ้นนะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับตัวนี้เอามาแทงให้ทีมดีกว่าแต่ถ้าอยากเล่นมาฮิโตะให้แบบไปทางแรงเลยเงี้ยใส่มุราสกิก็ได้เหมือนกันหรือจะใส่การ์ดโจโกะก็ได้นะครับแต่การ์ดโจโกะเนี่ยจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่และการ์ดใบนี้อาจจะเป็นการ์ดแจกในกิจกรรมของมาฮิโตะในอนาคตนะครับเป็น Imaginary Realm ของมาฮิโตะผมไม่แน่ใจว่า Global อ่ะมันจะเอาเข้ามาในครั้งแรกเลยไหมแต่ว่าของ เจ พี อ่ะ ครั้งแรกที่มาก็จะได้การ์ดใบนี้แล้วนะครับการ์ดใบนี้เมื่อกดใช้อ่ะจะเพิ่ม damage สายเวทให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn เพิ่มได้สูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ด turn ก็คือเก็บ stack ได้นะครับถ้าสมมติว่าเรากดการ์ดแล้วเรากด skill สองไปเรื่อยๆมันจะ stack การ์ดใบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าอัพตันก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังหก turn นะส่วน passive จะเป็นเมื่อเริ่ม turn heal สองเปอร์เซ็นต์ ทุก turn นะครับใบนี้ก็ใช้ได้กับมาฮิโตะมาฮิโตะถ้าไม่ใส่การ์ดที่แนะนำตรงนี้ก็สามารถใส่เป็นการ์ดเล่นเกตที่เป็น SSR ก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นการ์ดล่อเป้าใบอื่นก็ได้เหมือนกันถ้าใส่การ์ดใส่เวทก็ได้เหมือนกันถ้าเราจะเอามาทำ damage หลักๆนะครับแต่ตัวนี้ damage มันไม่ได้แรงจัดมากถ้าเทียบกับพวกตัวโกโจหรือว่าตัวแบก damage สีเขียวตัวอื่นส่วน skill ตัวละครตัวนี้ผมแนะนำให้อัพ skill ไม้ตายนำ skill หนึ่งถึงสามเนี่ยจริงๆไม่ต้องอัพก็ได้อัพแค่ skill หนึ่งก็ได้เพราะ skill หนึ่งจะได้ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ตัว skill สองเนี่ยทุกครั้งที่อัพอะมันไม่ได้เพิ่มเกรดไม้ตายที่เก็บได้นะตัวนี้เราหลักๆเราเอามาใช้เพื่อกางอาณาเขตใช้ท่าไม้ตายซะส่วนใหญ่ถ้าอัพก็จะช่วยใช้ทำ damage ตอนกางอาณาเขตได้นะครับในกรณีที่ใช้แบก damage สีเขียวตัวเดียวอ่ะควรจะอัพไว้ทุก skill แต่ว่าถ้า มี damage สีเขียวตัวอื่นอยู่แล้วแล้วก็ เอามาเพื่อจะตัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศัตรูก็ อัพแค่เฉพาะท่าไม้ตายพอ ตัวเนี้ยถ้าลองในหอคอยมันน่าจะยาวมากเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเล่นมาฮิโตะเป็นตัวแบกในหอคอยมันจะใช้เวลาประมาณสี่สิบ turn เพราะฉะนั้นผมจะลองในดันสุดขีดโจโกสองนะครับซึ่งดันเนี้ยตัวบอสมันไม่มีต้านทานอะไรนะครับเราจะได้เห็น damage ชัดๆเลย ทีมที่ผมเอาไปใช้เนี่ยจะไม่มีตัว buff นะเราจะได้เห็น damage pure ๆของตัวมาฮิโตะเลยซึ่งผมจะใช้เป็นการ์ดมุราสกินะครับตัวเนี้ย skill ไม้ตายเลเวลสิบนะครับจะได้ทำ damage ให้เห็นชัดๆเลยว่าตัวเนี้ยมันทำ damage สีเขียวได้ระดับไหน จะใช้ skill สองเพื่อเติมเกจไม้ตายอันนี้จะเล่นเกจไม้ตายเพื่อกางอาณาเขตทับ
皆様前に集中を。ほらほら、どうしたの？
นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใช้ skill หนึ่งให้ดูนะ
余計なこと。
skill สามตอนกางอาณาเขตกับตอนปกติแอนิเมชันไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นแอนิเมชันเดียวกันจะเปลี่ยนแค่แอนิเมชัน skill สองนะ เดี๋ยวผมใช้ skill หนึ่งให้ดู
なってないな。ほらほら。
โอเค ตอนเนี้ยมาฮิโตะจะได้ buff แค่จากตัวยูกิไคโตะนะครับ เดี๋ยวเราจะกางอาณาเขตทับโจโกะเลย
ジュレンソジェテ。領域展開。地平円丼か。
เนี่ย ดอกแรกเป็น damage ที่ทำได้จาก
いいね。
skill มันไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าดอกที่สองที่ damage ฟึบอีกทีนึงคือตัดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งบอสเลือดเยอะก็จะยิ่งโดนตัดเยอะนะครับ มันเลยใช้แบกหอคอยได้ค่อนข้างดีคือมันตัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเต็มของบอสเลย เนี่ยแล้ว skill มันจะเปลี่ยน skill สองมันจะเปลี่ยนเป็น damage กายภาพนะครับ รอบนี้ผมจะใช้ skill สามของมาฮิโตะนะครับ
鮭、皆様前に集中を。
ตัวนี้ up เลเวลแปดหมดด้วย
無い点。
จะเห็นได้ว่าตัวมาฮิโตะเนี่ย damage แต่ละ skill มันไม่ได้แรงมากเนี่ยหลังจากอาณาเขตหมดอ่ะมันจะขึ้นห้ามเก็บเกจไม้ตายอีกสอง turn ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยถ้าเอามาเล่นเป็น damage มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่โดยส่วนตัว
どうしよう
อันนี้เดี๋ยวผมใช้ skill สามตอนยังไม่กางอาณาเขตให้ดูนะครับ
あいつもこいつもちょっといじっちゃおうか。今ならできるよね。領域展開。地平円丼か。
ありえん。
ま、こん。
อันนี้ผมจะเอามาลงในดัน สุขีดอีกอันหนึ่งที่บอสมันจะต้านสีเขียวแหละ จะให้ดูว่าตัวนี้มันเปลี่ยนรูปแบบ skill ของตัวเองให้ชนะสียังไงนะครับ ใช้ทีมแบบเดิมแต่ว่าผมจะเปลี่ยนการ์ดตัวหน้าให้เป็นการ์ดเล่นเกตนะ อ่ะเราสังเกตดูว่าตรงเนี้ย
始めようか。
จาก skill อ่ะมันจะเป็นชนะสีแดงแล้วนะครับ มันจะปรับ skill มาเป็นชนะสี
領域展開。地平円丼か。無駄だよ。
オラオラオラ。
オラオラオラ。
เนี่ยมันจะปรับ skill ให้เป็นชนะทางแค่ skill หนึ่งนะ skill สองกับ skill สามไม่ได้ปรับแต่ว่าทำ damage ได้ไหมมันก็ทำได้อยู่นะครับ
心なんてまやかしだ。ちょっといじっちゃおうか。
เดี๋ยวผมใช้ skill สามทำ damage เนี่ยมันก็ได้ damage แรงอยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นดันสุดขีดไงเพราะมันไม่มีต้านทานเลย
無駄だよ。
แต่ถ้าไปเล่นในหอคอยอะ skill หนึ่งถึงสามมันจะแทบทำ damage ไม่ได้เลยนะ
さあ。
เดี๋ยวเราใช้ skill หนึ่งที่มันเปลี่ยนเป็นชนะธาตุอ่ะอันนี้แพนด้ามันดูดเป้า
降りつき。
皆さんは前に集中を。おりゃ、逃がさない。
อันนี้เอามาลองในดันที่ง่ายมากๆนะครับ จะเห็นว่าตัวมันไม่ค่อยแรง จะดีตรงที่ถ้าไม้ตายมีตัดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยจะดูแรงหน่อย เนี่ยถ้าเลือดมันต่ำกว่าเห็นไหมเมื่อกี้พอเลือดศัตรูมันต่ำกว่าค่าจื้อสื่อของตัวเนี้ยตัวนี้มันกำจัดทิ้งเลยอย่างช็อตเมื่อกี้คือแพนด้าเลือดมันต่ำกว่าค่าไสยเวทของมาฮิโตะแล้วนะครับอันนี้แถมให้เดี๋ยวผมใช้ทีมแบบ
ま、こんなもんか。
full buff ดูนะครับว่า damage มันจะแรงขึ้นขนาดไหนโอเคจะได้ buff ยากะสามครั้งแล้วก็นานามิอีกสามครั้งนะอันนี้เป็น
やっぱりこっちじゃないとね。鮭鮭。
full buff เนี่ยจะได้ buff มาสามรอบนะครับทั้งของยากะแล้วก็นานามิ
授業を始めよう。
気張っていきましょう。
外れろ。領域展開。地平円丼か。
その調子で頼みます。
โอเคถ้าเป็น full buff นี่
明太子いいね。
เกือบเอาเกือบเอาจบได้ในฮิตเดียวเลยนะครับ
あいすら残さんぞ。あいすら残さんぞ。相手の
さて。
鮭、
แล้วพอมี buff ยากะมัน
始めようか。
buff ค่าสายเวทเพิ่มขึ้น skill เนี้ยน่าจะติดง่ายขึ้นเดี๋ยวเรามาลองดูว่า skill สามเนี่ย
ここが踏ん張りどころです。
จะกำจัดทิ้งเลยไหม
ねじれろ。ちょっといじっちゃおうか。
อันนี้ในกรณีที่เราใช้ทีมแบบ
こんなもんか。
full buff หลักๆตัวไมโตะเนี่ยมันใช้ได้ออลาวมากๆเราจะใส่เป็นการ์ดทำ damage ก็ได้หรือว่าจะเล่นเป็นการ์ดแทงให้ทีมก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นทีมยื้อหรือว่าจะรีบปิดมอนนะครับถ้ามีโกโจโกโจเขียวเนี่ยเอามาฮิโตะมาใส่การ์ดทำ damage ช่วยก็ได้จะได้แรงขึ้นแล้วก็จะได้ปิดมอนได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะเรามีมาฮิโตะเป็นตัวแบก damage ตัวเดียวเนี่ยเราใส่เป็นการ์ดล่อเป้าให้ก็ได้นะครับการ์ดล่อเป้าไม่ต้องเอาไปเยอะนะเอาไปประมาณแค่หกสิบก็ก็พอแล้วเพราะว่า damage ของมาฮิโตะเราเอาตรงที่มันตัดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมาฮิโตะก็จะประมาณนี้ตัวละครตัวนี้แนะนำให้แลกไว้นะครับสำหรับ ไอ ดี สายฟรีหรือว่าถ้าเป็นสายเติมก็ควรแลกไว้เหมือนกันตัวนี้มันได้ใช้มากๆนะ support ทีมได้ดีมากๆในทุกทางทั้ง damage แล้วก็เป็นตัวแทงให้ทีม
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน